สวัสดีค่ะวันนี้ช่องรุ่งสอง c h น n n สีชนลก็จะมาคุยกันต่อในนิทานพื้นบ้านภาคอีสานซึ่งเป็นตอนที่สองแล้วนะคะอะซึ่งเป็นเรื่องเล่าโบราณที่อาจจะมีคติสอนใจไปในตัวด้วยนะคะแล้วก็เป็นประเพณีวัฒนธรรมกนบธรรมเนียมประเพณีของภาคอีสานด้วยก็ได้นะคะสำหรับบางครั้งบางคราวในนิทานนั้นนะคะมันก็แฝงไปด้วยความรู้ เกี่ยวข้องกับเรื่องของขนบรตมเนียประเพณีภาคอีสานหรือว่าเป็นเรื่องของกติสอนใจนะคะ,ะวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของยายหมาขาวนิทานเรื่องยายหมาขาวเป็นนิทานสอนใจเยาวชนชาวอีสานมาช้านานหมอลำหมูนิยมเอามาแสดงเสมอในตอนจบเรื่องก็จะมีคำกลอนสอนใจให้ทุกคน กตัญญูต่อผู้มีพระคุณไม่เฉพาะเป็นคนแม้เป็นสัตว์ที่ทำคุณให้กับตนยังต้องรู้จักบุญคุณด้วยยังมีสองผัวเมีอาศัยอยู่ในหมู่บ้านจันทคามซึ่งฝ่ายเป็นเมียนั้นได้ท้องแก่จนคลอดแล้วในตอนนั้นเกิดโรคระบาดผู้คนล้มตายเป็นอันมากสองผัวเมียจึงอพยพหนีจากหมู่บ้านมาอยู่กลางป่าต่อมาเมียคลอดลูกแล้วก็ตาย ผัวเห็นก็ตรอมใจตายตามด้วยปล่อยให้เด็กทารกเกิดใหม่ร้องห้างอยู่ในป่าอย่างนั้นต่อมายังมีหมาขาวตัวหนึ่งเป็นตัวเมียอ,ออกมาหากินมาเห็นเด็กทั้งสองก็เกิดสงสารจึงเอาไปเลี้ยงเป็นลูกให้กินนมของตัวและหาอาหารเลี้ยงมาจนเติบโตเป็นสาวสวยทุกวันนางหมาขาวตัวนี้จะพาลูกสาวทั้งสองออกไปหากินในป่าในวันหนึ่งเกิด พายุพัดไม้ให้นางสาวาขาวต้องพราก,กจากลูกไปลูกสาวทั้งสองก็โดนลมพัดไปถึง,ถงเขตบ้านนายพรานเมื่อนายพรานเห็นหญิงสาวทั้งสองงดงามมากอยากได้รางวัลจึงนำหญิงสาวทั้งสองขึ้นถวายแก่พระราชาซึ่งยังโสดพระราชามีพระอนุชาซึ่งยังโสดเหมือนกันฝ่ายพระราชาก็ดั้ผู้พี่เป็นไม่สี ฝ่ายอนุชาก็รับผู้น้องเป็นชายากล่าวถึงนางหมาขาวเมื่อพลัดพรากจากลูกแล้วนางก็ติดตามหาลูกจนได้ยินข่าวว่านายพรานเป็นผู้อุปการะจึงมาหานายพรานเพื่อถามหาลูกสาวเมื่อนายพรานรู้ก็บอกความจริงนางหมาขาวจึงขอร้องให้ในายพรานพาไปหาลูกสาวที่ในวังเมื่อพามาถึงพระราชวัง นายพรานก็ทูลพระราชาตามความจริงแต่พระมเหสีนั้นอับอายขายหน้าเกรงว่าคนจะรู้ว่าตนเป็นลูกของหมาขาวจึงทูลเท็จต่อพระสวามีไปว่าไม่เป็นความจริงพร้อมทั้งขับไล่นายพรานและหมาขาวตัวนั้นไปแต่นางหมาขาวไม่ยอมไปนางจึงเอาน้ำร้อนเทสาดใส่กลางหลังนางหมาขาว นางมาขาวถูกน้ำร้อนลงกลางหลังทำให้นางบาดเจ็บสาหัสนางก็ซักเซพนิจจรไปล้มลงที่วังของลูกสาวคนเล็กเมื่อลูกสาวคนเล็กมาพบมารดาก็จําได้จึงอุ้มมารดามาเพื่อจะรักษาแต่นางทนพิษบาดแผลไม่ไหวจึงสิ้นใจตายก่อนตายนางบอกว่าห้ามเผาหรือฝังให้เก็บกระดูกไว้บูชาในวังลูกสาวเขา ทำตามจากนั้นไม่นานก็เกิดเป็นทองคําข่าวนั้นเรื่องลือไปถึงผู้เป็นพี่สาวพี่สาวก็มาขอส่วนแบ่งทองคําแต่น้องไม่ยินยอมให้จึงเกิดโต้เถียงกันจนดังขึ้นไปถึงหูพระราชาพระราชาจึงได้เรียกทั้งสองเข้ามาถามความจริงในที่สุดเรื่องจริงก็ปรากฏพระราชาก็โกรธที่พระไม่สีของพระองค์นั้น ทุนเท็จและก็อากตัยญูต่อผู้มีพระคุณจึงตัดสินใจให้ประหารชีวิตเสียนั่นก็เป็นเรื่องสอนใจว่าแม้แต่หมาก็ยังมีความรักกับคนที่เป็นลูกที่เก็บได้นะคะส่วนลูกสาวคนเล็กนั้นก็มีความกตัญญูรู้คุณต่อพระมารดานะคะ,ะส่วนอีกเรื่องนั้นก็เป็นเรื่องกำพร้าผีน้อย ที่เมืองแห่งหนึ่งมีเด็กน้อยคนหนึ่งกำพร้าพ่อและแม่ได้เที่ยวขอทานเขากินจนโตเป็นหนุ่มแล้วจึงออกจากเมืองมาทำนาทำไรนะ่ณที่แห่งหนึ่งเมื่อข้าวพืชงอกง,งามขึ้นได้มีสัตว์ต่างๆมากินแม้จะไล่ยอย่างไรก็ไม่ไหวเอาอะไรมาทำเครื่องดักก็ยังขาดหมดจึงไปขอเอาสายไหมจากญาติจำสวนคนสวนของพระราชามาทำจึงจับได้ช้าง ช้างเมื่อถูกจับได้กลัวตายจึงร้องขอชีวิตและบอกว่าจะให้ของวิเศษถอดงาข้างหนึ่งให้เท้ากำพร้าผีน้อยจึงปล่อยไปแล้วเอางาช้างมาไว้ที่บ้านต่อมาเท้ากำพร้าดักได้เสือเสือก็ยอมเป็นลูกน้องโดยบอกว่าถ้ามีเรื่องเดือดร้อนจะมาช่วยต่อมาจับได้อีเห็นอีเห็นก็ยอมเป็นลูกน้องเช่นเดียวกันกับเสือ ต่อมาจับพญาฮุงวงเล็บนกอินทรีพญาหุงก็ยอมเป็นลูกน้องและตัวสุดท้ายจับได้คือผีน้อยที่มาขโมยกินปลาที่ใส่น้อยก็ยอมเป็นลูกน้องขณะที่เท้ากำพร้าได้เอางาช้างมาไว้ที่บ้านในงาช้างนั้นได้มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อสีดาอาศัยอยู่นางได้ออกมาทำอาหารไว้รอเท้ากำพร้า ต่อมาท้ากำพร้าจับนางได้จึงทุกงาช้างนั้นเพื่อจะไม่ให้นางหลบเข้าไปอยู่อีกนางจึงอยู่กินเป็นสามีภรรยากันตั้งแต่นั้นมาความสวยงามของสีดาได้ยินไปถึงพระราชาเมื่อพระราชาเห็นแล้วก็รักใครจึงจะยึดเอาแต่ก็กลัวคนจะติดเตียนจึงท้าเท้ากำพร้าพนันขันแข่งต่างๆโดยท้าเท้ากำพร้าแพ้จะยึดนางสีดามา ถ้าพระองค์แพ้จะยอมยกเมืองให้ครึ่งหนึ่งการแข่งขันนั้นคือชนวัวชนไก่แข่งเรือแต่ปรากฏว่าท้ากำมพราชนะทุกครั้งเพราะในการชนวัวนั้นเสือแปลงเป็นวัวมาช่วยท้ากำมพรชนไก่นั้นอีเห็นแปลงเป็นไก่มาช่วย กัดไก่ของพระราชาตายในการแข่งขันเรือนั้นพระยาฮูมาเป็นเรือและได้ทําให้เป็นเรือพระราชาล่มแล้วกินคนหมดทั้งเมืองเมื่อพระราชาตายแล้วได้รวมหัวกับบางล่วงตัวหนึ่งโดยบางล่วด ร้องเรียกวิญญาณของนางสีดามาโดยร้องครั้งแรกนางก็ไม่สบายครั้งที่สองสลบไปครั้งที่สามติดตามวิญญาณของนางจึงมาอยู่กับพวกผีพระราชาส่วนเท้ากำมพราปรึกษากับผีน้อยผีน้อยบอกว่าอย่าเพิ่งเผาจะตามไปดูวิญญาณของนางอยู่ที่ใดเมื่อผีน้อยตามจึงรู้เรื่องทั้งหมดได้วางแผนจับบางลั่นตัวนั้นเข้าไปตีสนิทกับบางลั่นแล้ว สารค่องวงเล็บที่ใส่ปลาครั้งแรกสารด้วยไม้ไผ่แล้วให้บางรั่วเข้าไปข้างในแล้วให้ยืนดูปรากฏว่าค่องแตกจึงสารด้วยลวดแล้วบอกให้บ่วงลั่วเข้าไปดูแล้วบอกให้ยันให้ยืนดูปรากฏว่าค้องไม่แตกจึงรีบหาฝามาปิด แล้วรีบเอามาให้เท้ากำปลาบังคับให้บ่วงล่วร้องเรียกเอาวิญญ,ญาณนางศรีดากลับคืนมาไม่เช่นนั้นจะฆ่าเสียบังล่วงจึงร้องเรียกเอาวิญญ,ญาณนางกลับมาโดยร้องครั้งแรกก็เคลื่อนไหวครั้งที่สองฟื้นขึ้นครั้งที่สามหายเป็นปกติทุกอย่างพอถูกอย่างปกติแล้วเท้ากำปลาจึงหลอกว่าขอดูไอ้ที่ร้องเอาวิญญ,ญาณคนได้ไหม บางล้วจึงแลบลิ้นออกมาให้ดูเท้ากำมพลาจึงตัดลิ้นบางล่วนั้นเสียเพราะกลัวมันจะร้องเรียกเอาวิญญาณไปอีกบางล้วจึงร้องไม่ชัดตั้งแต่นั้นมาส่วนเท้ากำมพละกับนางสีดาได้ปกครองเมืองแทนพระราชาที่ตายนั้นส่วนอีกเรื่องนั้นก็คือเรื่องกุดนางใยกุดนางใยเป็นชื่อแหล่งน้ำที่สำคัญของเมืองมหาสารคามมาตั้งแต่สมัยปร เจริญราดเดชบงเล็บก,กวดเจ้าเมืององค์แรกซึ่งมาตั้งเมืองเมื่อปีพศ2408ใช้เป็นแหล่งน้ำสำหรับอุปโภคและบริโภคควบคู่กับแหล่งน้ำในหนองทุ่มบงเล็บก,กระทุม่มที่เรียกตามกุดเพราะเป็นที่สิ้นสุดของสายน้ำหรือเรียกว่าแม่น้ำด้วนปัจจุบันตื้นเขินมากคงเหลือเนื้อที่ประมาณสองไร่ใกล้กับกุดนางใหญ่เป็นที่ตั้งของวิทยาลัยอาชีวศึกษามหาคสารคาม และริมกุดนางใหญ่มีร่องรอยของวัตถุโบราณสนิฐานว่าพระเจริญราชเดชส,สร้างไว้เมื่อครั้งตั้งเมืองได้แก่เสาหงซึ่งถือว่าเป็นผู้พิทักษ์เมืองจากนิทานพื้นบ้านกล่าวว่าครั้งโบราณที่บริเวณแหล่งน้ำนี้มีครอบครัวหนึ่งตั้งบ้านเรือนอาศัยอยู่มีแม่และลูกชายภายหลังได้ลูกสะภ้มาร่วมด้วยมาวันหนึ่งลูกชายไปค้าขายทางไกลแม่และลูกสะภ้อยู่บ้านเพียงสองคน คืนหนึ่งแม่ผัวสังเกตเห็นว่าที่ห้องนอนของลูกสาวลูกสะพ้ายจุดตะเกียงตลอดคืนซึ่งเป็นการผิดธรรมเนียมโบราณกล่าวคือเมื่อเข้าห้องนอนต้องดับตะเกียงคืนหนึ่งแม่ผัวสงสัยจึงไปแอบดูว่าลูกสะพ้ายทำอะไรอยู่ในห้องและเห็นว่าลูกสะพ้ายกำลังสาวใยญ่ไหมออกจากปากตัวเองมาม้วนเข้าฝักจึงเกิดความหวาดกลัวนึกว่าสะพ้ายเป็นผู้ผีปีศาจจึงนำความไปเล่าให้เพื่อนบ้านฟัง คืนต่อมาแม่ผัวและเพื่อนบ้านจึงมาแอบดูเพื่อจับผิดลูกสะใภ้ในที่สุดได้จู่โจมเข้าไปในห้องขณะที่ลูกสะใภ้กำลังสาวใหม่ออกจากปากจึงซักถามว่าเป็นใครมาจากไหนเป็นผู้ผีปีศาจหรือเปล่าทำให้ลูกสะใภ้อับอายจึงหนีออกจากบ้านและโดดลงไปในลำน้ำนั้นหายไปเมื่อลูกชายกลับมาและรู้ความจริงว่าภรรยาโดดน้ำตายณที่แห่งนั้นจึงได้แต่เศร้าโศกเสียใจ เมื่อถึงคืนเดือนงายจะไปนั่งริมน,น้ำลำนี้และจ้องมองลงไปในสายน้ำนานๆเข้าก็มองเห็นภรรยาในสายน้ำนั้นและสาวใหญ่ไหมออกจากปากต่อมาที่แห่งน,นี้จึงได้ชื่อว่ากุดนางใหญ่ใหญ่ก็หมายถึงใหญ่ไหมนั่นเองนะคะนั่นก็เป็นเรื่องราวของนิทานพื้นบ้านภาคอีสาน ซึ่งก็จบลงเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมช่องอรุ่งโซลสีชแนลมาโดยตลอดสวัสดีค่ะ